น้องขลุ่ย เด็กน้อยมหัศจรรย์วัยเพียง 6 ขวบ สามารถท่องคาถาบูชา พร้อมทำพิธีอัญเชิญองค์พระพิฆเนศขึ้นบูชาได้ พ่อแม่เผยไม่เคยสอน จากกรณีผู้ใช้ TikTok บัญชีซุปเปอร์จิ๊บได้โพสต์คลิปวิดีโอของหนูน้อยวัย 6 ขวบ ที่กำลังทำพิธีบทอารตีไฟ ถวายองค์พระพิฆเนศและเชิญองค์พระพิฆเนศเพื่อให้บูชาที่บ้าน และระบุเนื้อหาว่า น่าทึ่งมาก น้องขลุ่ยอายุ 6 ขวบ โรงเรียนสาธิตทม.ราชบุรี ทำพิธีสวดพระพิฆเนศได้ ล่าสุดมีผู้ชมคลิปนี้แล้ว 1.5 ล้านครั้ง นอกจากนี้ยังมีอีกหลายคลิป อาทิ หนุ่มน้อยวัย 5 ขวบผู้ศรัทธาในท่านพ่อพระพิฆเนศ เป็นคลิปที่น้องขลุ่ยกำลังสวดบูชา และทำพิธีอาบน้ำด้วยนมสดให้กับองค์พระพิฆเนศ ทำได้ถูกต้องและตรงตามตำรา และยังมีคลิปที่น้องขลุ่ยได้ร่วมทำพิธีกับอาจารย์เชียงปัณณวิทย์ นักแก้ดวงคนดัง ผู้ศรัทธาในองค์พระพิฆเนศด้วย ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้เดินทางไปยังบ้านของน้องขลุ่ย ซึ่งอยู่ในตำบลเจดีหัก อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี พบนายพัสกรพิเศษประสานกุล อายุ 35 ปี ผู้เป็นพ่อ มีอาชีพเป็นนักดนตรี และนางนวพรพิเศษประสานกุล อายุ 40 ปี ผู้เป็นแม่ มีอาชีพพนักงานบริษัทเอกชน และเด็กชายปัณณธรพิเศษประสานกุล หรือน้องขลุ่ย อายุ 6 ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นป.1 โรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองราชบุรี โดยน้องขลุ่ยได้พาผู้สื่อข่าวเข้าไปอย่างห้องบูชาองค์พระพิฆเนศ ซึ่งอดีตเคยเป็นห้องสำหรับเก็บของเล่นและสิ่งของต่างๆ ซึ่งน้องขลุ่ยได้จัดเตรียมพิธีบูชาองค์พระพิฆเนศให้ผู้สื่อข่าวได้ชมความสามารถ การทำพิธีที่น้องขลุ่ยเตรียมประกอบด้วย การสวดองค์พระพิฆเนศ โอมศรีคเนสายะนะมหา การเป่าสัง การสวดถวายไฟ หรือการทำอารตี การถวายเครื่องสังเวย และการสวดสรรเสริญพระพิฆเนศ ส่วนหิ้งบูชา น้องขลุ่ยเป็นผู้อัญเชิญตั้ง และจัดทั้งหมดไว้อย่างสวยงาม จากการสอบถาม น้องขลุ่ยเล่าว่า ตนมีความสามารถในการสวดบูชาองค์พระพิฆเนศตั้งแต่อายุได้ 5 ขวบ โดยเริ่มจากที่คุณพ่อได้พาตนไปเที่ยวที่วัด และได้พาไปไหว้พระพิฆเนศ ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าคือองค์พระพิฆเนศ ซึ่งตนเองมองว่าสวยดี ก็เลยถามคุณพ่อว่า องค์ที่พามาไหว้นี้คือองค์อะไร คุณพ่อบอกว่าคือองค์พระพิฆเนศส่วนการที่ตนเองสวดบูชาองค์พระพิฆเนศเป็นนั้น ตนได้ดูมาจากใน YouTube และแกะบทด้วยการฟังไปเรื่อยๆหลายรอบ จากนั้นได้สวดตามจนเป็นและไม่มีใครสอน สำหรับพิธีกรรมต่างๆ ทั้งการบูชา การเชิญองค์พระพิฆเนศ การสวดสรรเสริญ แม้กระทั่งการบูชาไฟ ก็ดูขั้นตอนมาจาก YouTube ทั้งนั้น การบูชาครั้งแรกตนได้นำรูปขององค์พระพิฆเนศจากในปฏิทินที่วาดโดยภูผา จิตรกรวันเด็กที่มีชื่อเสียงโด่งดังเมื่อหลายปีก่อน โดยนำรูปมาตั้งไว้ที่หน้าโต๊ะในขณะที่คุณแม่กำลังอาบน้ำอยู่ ซึ่งตนก็นั่งสวดอยู่คนเดียว ไม่มีใครรู้ว่าตนกำลังสวดไหว้พระพิฆเนศ เนื่องจากเห็นองค์พระพิฆเนศภายในรูปมีความสวยงาม จึงนำมาตั้งและลองสวดดู และเป็นมาจนถึงทุกวันนี้ ด้านนายพัสกรและนางนวพรพิเศษประสานกุล พ่อแม่ของน้องขลุ่ย เล่าถึงที่มาที่ไปถึงความสามารถของน้องขลุ่ยว่า ตนทั้งสองคนแต่งงานกันมาหลายปี ตอนนั้นคุณแม่อายุได้ 32 ปี อยากมีบุตรแต่ก็ไม่มี พยายามทุกวิถีทางแล้ว ที่ไหนว่าดีตนก็ไปขอให้มีลูก แต่ก็ยังไม่สำเร็จ ทำกิฟต์ก็ไม่ติด ต่อมามีเพื่อนแนะนำให้ไปขอจากองค์พระพิฆเนศที่วัดแขก แต่โดยปกติตนก็ไหว้บูชาท่านพ่อพระพิฆเนศอยู่แล้วตามสถานที่ต่างๆ แต่เราไม่ได้มีบูชาไว้ที่บ้าน ซึ่งวันที่ตนทั้งสองคนเดินทางไปที่วัดแขก ตนได้ขอจากองค์พระพิฆเนศว่าลูกทำทุกวิถีทางแล้ว คือลูกอยากได้บุตร วันนี้ลูกมาขอบุตรก็ได้กล่าวไว้แบบนี้เลย ซึ่งตนก็ไม่ได้บอกสามีว่าขอลูกจากองค์พ่อพระพิฆเนศ ประกอบกับวันที่ไปนั้นเป็นช่วงเวลาค่ำ เขามีพิธีอะไรตนก็ไม่ทราบ จึงได้ชวนสามีนั่งร่วมพิธีด้วย จนกระทั่งสิ้นเดือนปรากฏว่าตนได้เกิดตั้งครรภ์ น้องขลุ่ยมีสุขภาพที่ดีและเป็นเด็กแข็งแรงเลี้ยงง่าย จนน้องขลุ่ยอายุได้5 ขวบ มีพี่ที่รู้จักนับถือกันเห็นน้องขลุ่ย ได้ถามว่าไปขอลูกหรือไปบนที่ไหนมาหรือเปล่า ตอนนั้นตนก็นึกไม่ออกว่าเราไปขอมา พี่เขาก็เลยแนะนำว่าถ้าไปขอมาต้องให้กลับไปไหว้และพาน้องขลุ่ยไปไหว้ด้วย ก็เลยได้กลับไปไหว้ ส่วนเรื่องที่น้องสวดบทพระพิฆเนศได้อย่างไรนั้น คือวันแรกอยู่ดีๆ น้องขลุ่ยได้มาถามตนว่า พ่อพระที่หัวเป็นช้างคือพระอะไร เขาก็ถามตามประสาเด็ก ตนจึงตอบกลับไปว่าพระพิฆเนศลูก จากนั้นน้องขลุ่ยก็ใช้โทรศัพท์มือถือเสิร์ชหาข้อมูลด้วยการพูดผ่านไมค์เพราะตอนนั้นยังพิมพ์หนังสือไม่เป็นเพราะยังเล็ก ซึ่งน้องหาข้อมูลด้วยตนเองและนั่งฟังบทสวดใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์จนมีปฏิทินของน้องภูผาส่งมาเป็นรูปพระพิฆเนศตอนนั้นตนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เท่าที่ทราบจากภรรยาเล่าให้ฟังว่าน้องขลุ่ยนำรูปองค์พระพิฆเนศมาตั้งบนเปียโนจากนั้นสวดบทบูชาองค์พระพิฆเนศซึ่งคุณแม่เขาได้ยินเพราะตอนนั้นกำลังอาบน้ำอยู่ภายในห้องน้ำและได้ยินเสียงใครมาสวดบทภาษาอินเดียจึงเปิดมาดูและเห็นน้องขลุ่ยกำลังนั่งสวดอยู่จนแอบดูอยู่พักใหญ่และคิดว่าลูกสวดได้อย่างไรอายุเพียง5 ขวบไม่มีใครสอนพ่อและแม่ก็สวดไม่ถูก จากนั้นจึงให้น้องขลุ่ยสวดอีกครั้งพร้อมทั้งอัดคลิปและส่งให้แม่ของน้องภูผาว่ารบกวนส่งให้น้องภูผาดูให้หน่อยว่าทำไมน้องถึงท่องได้และท่องถูกต้องไหม ซึ่งน้องภูผามีความรู้ลึกถึงองค์พระพิฆเนศก็ตอบกลับมาว่าน้องขลุ่ยสวดได้ถูกต้องทุกคำทำให้ทุกคนเกิดความอึ้งและทึ่งในความสามารถของน้องขลุ่ย หลังจากนั้นน้องขลุ่ยได้มาขอให้พ่อและแม่ทำห้องพระให้เขาอยากมีห้องพระและน้องขลุ่ยก็ทำพิธีอัญเชิญเองตั้งองค์บูชาเองโดยที่พ่อและแม่ไม่ได้ขัดอะไรจะคอยสนับสนุนลูกเนื่องจากคิดว่าเป็นการเรียนรู้และเป็นความชอบของน้องขลุ่ยด้วย ปัจจุบันน้องขลุ่ยได้เป็นศิษย์ของอาจารย์เชียงได้มีโอกาสไปเข้าร่วมกับพิธีของอาจารย์เชียงหลายครั้งโดยอาจารย์ท่านได้เมตตาให้น้องขลุ่ยเป็นผู้ที่เผยแพร่องค์พระพิฆเนศให้คนรุ่นใหม่ต่อๆไป ด้านนายระพีวิทย์จิรมิตรมงคลอายุ 17 ปีชาวราชบุรีผู้ที่คว้าอันดับหนึ่งของโลกในการประกวดภาพวาดเทศกาลนกฮูกนานาชาติกล่าวว่า จากการที่ได้ฟังการสวดของน้องขลุ่ยตามคลิปในโซเชียลบทสวดตรงตามอักขระในพระคาถาเวทและตนก็ทึ่งในความสามารถที่น้องขลุ่ยยังเป็นเด็กวัยแค่5 ขวบแต่สามารถสวดคาถาบูชาองค์พระพิฆเนศนำเสียงตรงตามเสียงต้นฉบับของอินเดียในส่วนตนเคยได้มีโอกาสไปที่ประเทศอินเดียไปร่วมงานจตุรถีองค์พระพิฆเนศเห็นพราหมณ์ที่อินเดียเขาสวดเหมือนกับที่น้องขลุ่ยสวดน้องเขาสวดเหมือนเป็นเด็กแขกจากนั้นผู้สื่อข่าวได้ให้น้องขลุ่ยสวดบูชาองค์พระพิฆเนศที่บ้านของภูผาโดยน้องขลุ่ยสามารถสวดได้อย่างคล่องแคล่ว